โอมพุทโธ นะโมเป็นเก่า
พุทโธ นะโม
เขา มาเล่าตามเรื่องนิทาน
เอามาเว้าตาม
อันนี้เป็นของเด็กเล็กเรียนอนุบาลนะครับ
จากกล่าวเรื่องเมียงใหญ่สาพีตา
ยังไม่ใช่ กลุ่มที่ลำเซิงประกวดนะครับ
อาญากร ของเมียงบ่มียามหอน
อาญาของเมืองบ่มี
ยามมีผัวตีหลอนสมงามนางไอ
ยามมีผัวตีละอ่อนสมงามนางไอ
งามลื่นโลนคนยองทั่วแดน
งามลิ้นโลดคนยองทั่วแดน
สมหูนางไอเป็นสาว
โอมหูนา
กลองใหญ่กับกลองยาวกับเสียงเพลงเป็นคนละทิศเลย
สวยพอเพียงดังคำนายเบา
สวยพอเพียงดังคำในเบา
แล้วยิ่งสวยสวยปานเทียนลอ
สาวจริงสวยสวยปานเทียนลอ
สวยสวยลอยพ้อยต่างใส่หู
สวยสวยลอยพ้อยต่างใสหู
โอ้ เบา เห็นไทยนางสวย
โอ้ เบา เห็นไอ้นางสวย
องค์ใสงามเบิ่งนางตาขาง
องค์ใสงามเบิ่งนางตา
หลายปานนั้น ผาแดงบาบาว
หลายปานนั้นตาแดงว่าบาว
โอ้ข้าวน้องว่านางหลายงาม
โอ้ข้าวหนองว่านาง
จึงขึ้นขี่มาบักสามแลนไปดู
เท้าจึงขึ้นขี่มาบักสามแสนไปสู่
เป็นบุญสู้ไอ้ลงสงน้ำ
เป็นบุญตัวไปลงส่งนา
ผาแดงเว้าบ่มีไผงามเอิน
ผาแดงว่าวบ่มีไผงามเกิน
เอามาผู้น้องเที่ยวเว้าบ่เศร้า
เอามาผู้น้องเที่ยวเว้าบ่เศร้า
ผาแดงมาเวียนเว้าคือกาเวียนไทย
ผาแดงมาเวียนเว้าคือกาเวียนไทย
วาสนาบ่ให้พอได้เว้าแต่ความ
วาสนาบ่ให้พอได้เว้าแต่ความ
กันศาสตร์ความรวมผัวเก่านางมี
กันชาความรวมผัวเก่านางมี
เจ้าน้อพันทีอยู่นาวนายนา
เจ้าน้อพันที่อยู่เนาในนา
มาบานต้นไห้เป็นโสกอดดอน
มาบานต้นไห้เป็นโตกระหอกดอน
ปากเขียนบางเหี่ยวตาสิงเบิ่งนาง
ทั้งปากกินบากเหี่ยวตาสิงเบิ่งนาง
เสียงทางเต้นแขนบากเยียงขอคำ
เสียงทางเต้นแทนปากเอียงขอคำ
ตาหอกน้ำความสารที่อ่านคำจาตา
หอกน้ำความสารที่อันคำจาตา
โอ้ยปานใบเด็ดที่กินตองนางไอ
โอ้ยปานใบเดที่กินตองนางไว้
อันน้องนี้มีไหมแล้วแค่ให้สงคื
ท่านน้องนี้ไม่แล้วแค่ให้ทรงคืน
น
ครับขอบพระคุณคุณตานันพลตรีมากนะครับ ซึ่งท่านเป็นคนบ้านหนองเรือตำบลหนองโพอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งแก่งานประเพณีบุญบั้งไฟ เพราะว่าคุณตาท่านมีความผูกพันกับบุญบั้งไฟตั้งแต่วัยเด็กนะครับ ท่านจะไปในทุกที่ และก็ถือว่าเป็นต้นฉบั เป็นต้นเสียงการจากการเซิ้งเอกลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งถือว่าท่านมีคุณูปการต่อวัฒนธรรมบุญบั้งไฟของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเป็นอย่างมาก โดยในอดีตนั้นเมืองอาจสามารถหรืออำเภอสระบุตรนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอสุวรรณภูมิ หรือเมืองสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช 2450 ได้มีการแยกตั้งเป็นอำเภออาจสามารถขึ้น และก็ให้โอนไปขึ้นกับจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ในขบวนถัดไปนะครับ เมื่อมีการซื้อได้ปัจจัยไปทำเอ้บั้งไฟแล้ว เราจะเอาบั้งไฟที่เอ้นั้นมาแห่แหน การแห่แหนบั้งไฟของชาวเมืองศรีภูมินั้น จะใช้ศิลปะการตัดกรรไกรด้วยกระดาษ ซึ่งทำต่อเนื่องมาไม่น้อยกว่า 300 ปี เป็นวัฒนธรรมที่สืบเนื่องต่อเนื่องมาจากของปฐมบรรพชนของชาวจังหวัดร้อยเอ็ด โดยเฉพาะชาวเมืองศรีภูมิ ในอดีตนั้นในสมัยรัชกาลที่ 5 มีบันทึกไว้ว่าคุณพ่อสมัยลีสร้อยศิลา ท่านได้พัฒนาการเอ้บั้งไฟนะครับ ขึ้นมาแล้วก็มีการสืบสานจนถึงในยุคปัจจุบันนะครับ ต้องขอขอบพระคุณโรงเรียนเจริญศึกษาอย่างยิ่งนะครับ ขอเสียงชื่นชมให้กับโรงเรียนเจริญศึกษาด้วยครับ
ค่ะนี่คือลูกๆนักเรียนนะคะที่ เป็น ลูกหลานของชาวอำเภอสุวรรณภูมินะคะนี่คือ การสืบสานประเพณีอันดีงามนะคะที่เป็นการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นให้รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะได้รู้จักรากเหง้าของตนนะคะโดยโรงเรียนเจริญศึกษานะคะ การแสดงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นขบวนรำเซิ้งโบราณ โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อำนวยการฝึกซ้อมโดยนายอัศนีกลางคานฝึกซ้อมโดยนางสงบพินโยและคณะกลองยาวอีหง่าลอยฟ้าจังหวัดยโสธรค่ะ
สำหรับบั้งไฟที่ท่านเห็นนะครับ เป็นลานปูนโดยต้นกำเนิดจะเป็นของคุณพ่อทองจันทร์ศรีดวงดีนะครับ ซึ่งภูมิลำเนาบั้งไฟท่านอยู่ที่บ้านน้ำเกลี้ยงตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ สำหรับผาแดงนางไอ่นะครับก็ได้รับรางวัลชนะเลิศก็มีอยู่2ท่านโดยผาแดงเชิญข้างหน่อยครับ
ค่ะผาแดงนะคะคือนายมาตามอารีละตะกรเวทนะคะจากชุมชนพลังเมืองทองและนางไอ่สุดสวยนะคะได้แก่นางสาวกันกนิษฐ์มั่งมีเป็นลูกหลานของชุมชนหมู่2พระรัตนวงศานะคะนี่คือผาแดงและนางไอ่นะคะ ของงานประเพณีบุญบั้งไฟลายสีภูมิ
สำหรับความเชื่อเรื่องการแห่บุญบั้งไฟของชาวเมืองศรีภูมินะครับเราจะอิงตำนานวรรณกรรมผาแดงนางไอ่เป็นเรื่องหลักแม้จะมีความเชื่อที่เก่าแก่กว่านั้นคือตำนานพญาคันคากที่เกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์ในคราวที่เสวยชาติเป็นพญาคันคากต่อสู้กันกับพญาแถนจนเกิดสัญญาฟ้าฝนแต่สำหรับชาวเมืองศรีภูมินั้นจะนำสองเรื่องวรรณกรรมจะเน้นในเรื่องของวรรณกรรมผาแดงนางไอ่ดังนั้นตัวองค์ประกอบละครในเรื่องของผาแดงนางไอ่ไม่ว่าจะเป็นผาแดงนางไอ่ท้าวมันคีกระรอกดำและพญาขอมจะเป็นองค์ประกอบสำคัญของงานบุญบั้งไฟเมืองศรีภูมิครับ
ค่ะซึ่งทุกขบวนนะคะท่านก็จะได้รับชมความงามของขบวนบั้งไฟและขบวนรำเซิ้งสวยงามนะคะซึ่งท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะนี่ก็คือบั้งไฟลายสีภูมินะคะ
ของใช่ครับของคุณพ่อทองจันทร์ศรีดวงดีจากตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิครับขอบพระคุณบั้งไฟที่สวยงามของคุณพ่อทองจันทร์ครับรบกวนช่วยเคลื่อนขบวนได้เลยครับเอกลักษณ์ของบั้งไฟลายสีภูมิจะเป็นลายกรรไกรตัดตัวบั้งไฟนะครับจะเป็นตัวที่เป็นทำเหมือนพญานาคนะครับส่วนตัวข้างล่างที่มีปราสาท7ยอดหรือ5ยอดหรือลักษณะของการทำฐานเราเรียกว่าเครื่องล่างนะครับเป็นการเทศประดับที่ต่อยอดขึ้นมาภายหลังซึ่งจะมีขนาดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคำว่าบั้งไฟที่แท้จริงจะหมายถึงตัวบั้งไฟที่มีเศียรพญานาคแล้วก็ต่อลำตัวมาเปรียบเสมือนกับโบสถ์นะครับเอกลักษณ์อัตลักษณ์อย่างหนึ่งของบั้งไฟเมืองศรีภูมิคือมีลักษณะหัวใหญ่ท้ายเรียวนะครับเราเรียกว่าภาษาลาวเรียกว่าบั้งไฟสวยสวยในที่นี้หมายถึงว่ามีความเรียวจากหัวลงไปท้ายซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของบั้งไฟสุวรรณภูมิเท่านั้นครับ ขบวนถัดไปนะครับเป็นของ การแห่นะครับเนื่องจากว่าพอได้ปัจจัยจากการเซิร์ฟแบบโบราณแล้วก็จะเข้าสู่การแห่ในวันนี้นะครับได้รับการอนุเคราะห์จากโรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยการแห่บั้งไฟชาวเมืองศรีภูมินั้นเนื่องจากว่าบั้งไฟมีหลายรูปแบบมีทั้งประเภทลายกรรไกรตัดและการสักลายไม่เพียงแค่ในจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านั้นนะครับในหลายจังหวัดก็จะมีการตัดลายด้วยเหมือนกันแต่มีความแตกต่างกันสกุลช่างชาวสุวรรณภูมิที่มีการบันทึกไว้นะครับประมาณช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ 5 ต่อเนื่องมาจนถึงช่วงปลายรัชกาลที่ 7 นะครับได้เกิดสกุลช่างบั้งไฟขึ้นอยู่จำนวนมากจึงได้มีการตกลงมาตรฐานทำบั้งไฟลายสีภูมิขึ้นให้มีองค์ประกอบครบ 8 ประการในปีพุทธศักราช 2513 โดยหนึ่งในผู้ที่มีบท บาทสำคัญในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนั้นคือยาพ่อพงไทยหรือยาครูประหลัดพงไทยแห่งชาวคุ้มวัดเจริญราษฎร์นะครับรวมถึงอาจารย์เสถียรสายเชื้อรวมถึงครูบาอาจารย์โดยเฉพาะต้นกำเนิดก็คือคุณพ่อสมัยลีสร้อยศิลาชาวหมู่หนึ่งในเขตเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิครับ การเอ้บั้งไฟลายสีภูมิถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งการถ่ายทอดองค์ประกอบลายสีภูมิเป็นอย่างไรวันนี้โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัยจะนำเสนอให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าลายสีภูมิหรือเอ้บ้องลายสีภูมิเมื่อแต่งแล้วเอามาแห่แหนจะมีความงดงามอย่างไรขอ